Legendary drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว จริงไหม ไปดูกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องฟาร์มนะครับ ฟาร์มให้ได้ลูกแก้วนะครับ อันนี้มันเป็นอ่าอะไร quest อะแก้วนะ เก็บลูกแก้วสิบลูก แล้วเราไปดูกันนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่า กับ Legendary นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ โอ้โหนี่ก็ได้ โอเค ผมจะมาหลังจากที่เราไปฟาร์มลูกแก้วกันนะครับ เมื่อกี้แวะส่งแบบไอ้นี่บอลตี้แม่งก็ได้ของทองแบบ อูฟูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่อันนั้นเขียนไว้กำกับไว้หรือเปล่านะครับสำหรับไอ้ไหน drop ทองไหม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  วันไหนที่มันเขียนร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะ drop ทองไหมออกมาซะ ปั๊ม drop ครับ โอ้โห ถือว่าถือว่า drop ทองนะครับ ถือว่า drop ทองโอเคแล้วก็ได้ของจากอันเมื่อกี้โอ้โหเพียบเลย ว้าว วันนี้คุ้มครับสำหรับการฟาร์มแต่แค่ไม่ได้สิ่งของที่เราอยากได้โอ้โหคูณสอง